สวัสดีครับ วันนี้พบกับป๋องแป้งสมุนไพรนะครับผม วันนี้ยังอยู่หน้าบ้านครับ มารู้จักกับสมุนไพรไทยที่มีมาแต่โบราณที่ใช้กันมานานมากแล้วนะครับ นี่ครับผมรู้จักไหมครับ คือต้นอะไร นี่ครับ ต้นหวานส้นครับผม หรือว่าพับพึงนั่นเองนะครับผม หรือว่า ลิลังรองนะครับผมนี่แหละครับผมเป็นสมุนไพรโบราณที่เราเคยใช้มาตั้งแต่เด็กเนาะ เอาไปอังไฟหรือว่าไปเหมือนย่างเขาเรียกว่าย่างเนาะหรือว่าอังไฟนั่นเองแล้วก็มาประคบแผลที่มันเป็นตามปวดแข้งปวดขาปวดข้อนะครับ แก้การปวดชะงักได้ดีมากเลยนะครับผม หรือว่าใช้ในสตรีหลังคลอดนั่นก็คือการอยู่ไฟนะครับผมนี่แหละครับผม เพื่ออยู่ก่ำนะครับเนาะเพื่อนไปอ่างท้องหน้าท้องเพื่อนมันแผลให้มดลูกเขาอูเร็วแล้วก็แผลช้ำแผลซ้ำนอกซ้ำในก็สิหายเร็วขึ้นนะครับเนาะนี่แหละครับ นี่แหละครับพับพึงใหญ่ เขาสวยมากเลยนะครับในต้นใหญ่มาก ต้นขนาดนี้ไม่ต่ำกว่า3 4หรือ5หรือน่าจะ5 ปีครับต้นใหญ่มากเลยสิท่านผู้ชม ใหญ่มากเลยนะครับนี่ใหญ่มากเลยครับนี่ นี่ครับผมเขาเป็นพืชที่ในตระกูล กล้วยไหมอ่ะไม่แน่ใจเนาะนี่แหละครับผมมีความสูงประมาณ9 ถึง 120 เซนติเมตรนะครับ ออกดอกเป็นช่อเป็นก้านช่อใหญ่ยาวๆสีขาวมีกลิ่นหอมนะครับผม แต่ถ้าเมื่อก่อนใครๆก็รู้ว่าลำต้นของเขาจะไปทำเป็นกระทงนะครับ เพื่อเขาเอากลีบลำต้นเขานะครับ มาพับเป็นกระทง หรือว่าไปใช้ในงานทำเป็น พวงหรีดนะครับ ใช้ในงานศพนะครับ ผมนี่แหละครับ ผม หวานส้นบานเท่านี่แหละครับนี่ครับ ครับผม นี่แหละครับ พี่ติ๊กก็จะขอเขาอีกแล้วครับ ผมชอบสะสมสมุนไพรเอาไปอีกแล้วนี่ต้นนี้ก็ต้นใหญ่ครับนี่
ไปลอยอยู่
ต้นใหญ่นะครับ ขอ มาละเราสิรักของเพิ่นอีกแล้วบ่
ไม่ได้รักขอแล้ว
เขาทายเลยแล้วจ้ะ นี่แหละครับนี่บ้านชนนะครับ ผมเนาะ นะครับ เจ้าของบ้านเพิ่นยังสวยอยู่ อันนั้นบ่แม่นลูกเพิ่นน้องเพิ่น ช่วง หลานเพิ่นเด้บ่แม่นลูกเพิ่นเด้
ไปลอยอยู่ผู้ใหญ่กันไปลอยอยู่นะจ๊ะ
นี่แหละครับในบ้าน นี่แหละครับนี่มาใครกัน สมุนไพรที่เขาปลูกไว้หน้าบ้านนะครับ เป็นไม้ประดับนะครับ เป็น
เป็นสมุนไพรใช้กันมาแต่โบราณจ้ะ
ไล่เสนียดจันไรด้วย เป็นว่านมงคลด้วยนะครับ ผมไล่ความเสนียดจันไรเป็นคนคุ้มครองนะครับ คุ้มครองภัยนะครับ ผมเป็นกันชนอะไรอย่างเงี้ยความเชื่อนะครับ นี่แหละครับนี่ เยอะมากเลยนะครับนี่นี่แหละครับ ดูคนบ้านผมนี่แหละครับ ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งสมุนไพรที่ดีๆนะครับ ผมปลูกไว้ประดับจะเห็นตามรีสอร์ทหรือตามสวนนะครับ จะไปแต่งสวนหย่อมได้นะครับ ต้นใหญ่สวยดอกออกหอมหอมครับเป็นช่อใหญ่นะครับ เป็นก้านช่อออกมายาวนะครับ สีขาวหอมนะครับพับพึงนะครับใครก็รู้จัก ส่วนที่เอาไปทำนะครับนี่ครับ เนี่ยใบเขาเนี่ยแหละครับ ผมตัดแล้วเอาไปอังไฟนะครับ แล้วมาประคบตามที่เราปวด หรือว่าเป็นแผลช้ำในนะครับ เป็นแก้ช้ำนอกแก้ช้ำในนะครับ แก้แผลที่แบบรถล้มมาอะไรอย่างเงี้ยฟกช้ำดำเขียวมาเลยครับใช้เขาเลยครับ ผม นี่แหละครับ อังไฟแล้วก็มาประคบนะครับ ผมเอามาประคบแผลที่มันช้ำนะครับ แก้ฟกช้ำดำเขียวนะครับนี่แหละครับ ช่วยได้ดีมากเลยนะครับ ผม โอเคนะครับผมป๋องแป้งสมุนไพรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมใครสนใจก็ทักมานะครับ เบอร์โทรอยู่ที่ 0642941571 ครับป๋องแป้งสมุนไพรครับผมไปก่อนนะครับ กับคลิปต้นหว่านชนต้นใหญ่ๆครับนี่ต้นนี้หลายปีนะครับเนาะขอบคุณนะครับ กดไลค์กดแชร์น้ำเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณนะครับเนาะ